อินอุ้มไม่ไหวเลย
เยอะมากมากที่สุดในโลก สวัสดีค่ะพบกับวาซ่าซาบายนะและอีกครั้งนะคะกับเราลูกหมูสามตัวมีอาเจมีอินแล้วก็มีนานาค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้มาแกะขนมหมูข้างในนี้เป็น ขนมถุงสุ่มค่ะ
อินอุ้มไม่ไหวเลย เด็กๆรู้ไหมข้างในมีขนมกี่ชิ้น
150 ถุงค่ะ
โอ้โหรู้ได้ไงอ่ะ
หมาบอกว่ากินหมาบอกว่ากิน
เริ่มกันเลยไหมคะ โอเคตัดเลยค่ะ โอนน้อยออกเลยลืมตามาโอนน้อยออกก่อน ใจหนึ่งอ่ะใจอย่าพึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอเค ใจแล้วใจถือไว้นะตาอินอินล้วงขึ้นมาหนึ่งชิ้น
อะไรเนี่ย
นาราล้วงขึ้นมาหนึ่งชิ้น โอ้โหมันคืออะไรเดี๋ยวเซตแรกเราจะมาแกะกันนะคะคืออะไรนะ ลองกินซิอร่อยไหม
มาม่าหนูไม่เอาอร่อย
อุ้ยของอินอินเป็นอันนี้มันคืออะไรอ่ะอ๋อมาจ๋าท่าทางจะชิมมาจ๋ามาชิมไหมคะ
คอนแน่เลย
มาจ๋ามันคืออะไร
คอน
คอนเหรอมาจ๋าทีละอันสีน้ำตาลเป็นอะไรที่ของเจ๊ไออ่ะ
เหมือนซีรีส์
ซีเรียลแล้วของเจของอินอินนะมาจ๋า นี่คือถุงของนารานะคะอ๋อเป็นข้าวเกรียบกุ้งนั่นเอง
อาม่า
ไหนนาราหยิบซิ มาจ๋าอร่อยไหม อร่อยเหรอนาราอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยเหรอลูก โอ้แสดงว่า3ห่อแรกก็ผ่านแล้วใช่ไหมลูก อร่อยไหมอร่อยทุกอันไหมคะ อ๋อ
อร่อยทุกอันเลย
อ๋ออันนี้น่าจะเผ็ดนะคะมาจ๋าน่าจะเป็นไส้กรอกหม่าล่าใจน่าจะไม่ได้กินไม่ไหว
จะกินไหมครับเนี่ยจะกินไหมครับมันข้าวพอง
อ้าวมันคือข้าวพองไหนอินลองกินดิอร่อยไหมอินลูก
เหมือนเป็นถั่วเลยอ่ะ
เหมือนเป็นถั่วเลยเหรอลูก อร่อยไหมอิน
ข้าวพองข้าวพอง
มันอร่อยไหมแม่ไหนของนาราเป็นอะไรไหนดูสิลูก อร่อยไหม อาม่ามาช่วยเพราะว่าอาม่ามีความหวังจะกินขนมเล็กๆ
โอ้ของหนูเป็นคนค่ะ
เป็นของเก่งรีวิวเป็นแล้วเก่งถูกต้องค่ะอร่อยไหม ของอินอินหน้าตาเป็นแบบนี้นะ คืออะไรอ่ะ เผ็ดเหรอลูก ไหนเอาให้แม่จ๋าชิมซิเผ็ดไหม
ก็เสร็จมากเลยนะ
ไหนให้แม่จ๋าชิมก่อน
หมาล่านะ
คืออะไรอะแม่ เหมือนเนื้อปลาปะ
อาม่าหนูขอลองชิม
ปลาสวรรค์รสเผ็ดป่ะรสเผ็ดป่ะเผ็ดป่ะแม่
ใช่ปลาสวรรค์เหรอ
หนูขอลอง
ของนาราหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเขาบอกว่าแซนด์วิชมาการองอะมาดูกัน <laughs> นารา อร่อยไหมลูก
เอากล้วยหมดปาก
อ่ะหลับตาแล้วหยิบลูก
มา
ของเจ๊ไอได้เป็นน่าจะเป็นเยลลี่หรือเปล่า เยลลี่เร็วๆดูดเข้าไปเร็วเจ๊ไอดูด
โดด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 
อร่อยไหมเจ๊ไอ
อร่อยไหม
เยี่ยมอ่ะโอเคมีคุกกี้กล่องใหญ่ด้วยนะ
ว้า
อะไรก็ต้องว้าว
ว
ไม่อร่อย
อร่อยไหมลูก
เฮ้ยอร่อยมาก
โอ้สู้ของมาไม่ได้
อร่อยไหมแม่ ไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ของแม่อร่อยกว่า
อินเป็นไรอ่ะ อะไรอ่ะ
น่ากิน
ชีสเอาอีลองกินดิ
ชีสก้อน
ชีสก้อนเหรอ อินอร่อยไหมลูกเอาเดินไปเลยแสดงว่าอร่อย
อะไรเนี่ย
นี่ซ้ำกับน้องอินอินอ่ะหยิบใหม่
อะไรเนี่ย ซ้ำอีกแล้ว นี่สามอันเลยเหรอ
เขาก็มีอันซ้ำๆบ้างนะคะ
เหมือนใจเมื่อกี้เลย
ของนาราน่าจะเป็นนมเปรี้ยว อินอิน
อร่อย
ของอินอินเหมือนจะเป็นถั่วปะ
อร่อยเอ๊ะมันเป็นอะไร
ไหนหยิบได้อะไรได้โอ้ได้มาม่าจริงๆด้วยอะไรอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
ไหนมาดูซิ นี่ของนาราคืออะไรไม่รู้ จะบอกว่าถุงเนี้ยซื้อมาเนี่ยรวมส่งแล้วประมาณ500นิดๆเองนะ
อร่อย
คุ้มอยู่นะเนี่ย
ไม่อร่อยเลย
ตก
ไม่อร่อย
เท่าไหร่4 บาท
นี่จะชอบถั่วลิสง
ซองละ4 บาทนาราอ้าปากนะอ้าปากรอเลยนะ เงยหน้า โอเคเงยไว้นะ อึ๊บดูดไปเลยดูดทั้งหมด แอปเปิลโอ้ยดูดไปดิ อร่อยไหม
หลุดได้แค่นี้
เดี๋ยวเช็ดปากที
นี่มาแล้วมาขอละ
หมดแล้ว
<laughs> ดูหน้ามาด้วย เดี๋ยวระหว่างรอนาราเราจะให้ดูเด็กคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งขโมยขนมกินอยู่นะ
ไม่อันนี้
<laughs> ขโมยกินอยู่ใต้โต๊ะดูดิอร่อยไหมครับ
ปลาหมด
อ๋อหมดแล้วด้วยเท่ากับตอนเนี้ย
หมดแล้วเลย
ผลไม้เหรอ
ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยซ้ำหมดเลยเหลือแค
ผลไม้เหรอ
่นี้เองที่ไม่ซ้ำ
ที่เหลือนี้คือสิ่งที่ซ้ำ ที่พวกเรากินไปแล้วนะคะ
มันเยอะไหมคะ
เยอะมากมากที่สุดในโลก
แล้วที่หนูกินกันไปแล้วมันอร่อยบ้างไหมลูก
อร่อยอร่อยค่ะ แต่บางอันจะเป็นหมาล่าจะเผ็ดเพื่อเด็กนะคะ อันนี้ชอบมากชอบมาก
หนูชอบอันนี้มากแล้วนาราชอบอันไหนมากคะ
ที่ชอบที่สุดก็คืออันที่กินอยู่นะคะ
ไหนดูหน่อยสิคะมันคืออะไรคะ
เมลอน
มันคือเมลอนอัดเม็ดนะคะ คือม้าเห็นเขากำลังฮิตถุงสุ่มขนมถุงหมูเขาเรียกว่าขนมถุงหมู แล้วข้างในน่ะก็จะมีเลือกหลายแบบมากนะว่าแบบเราจะเอาถุงแบบมีขนม 80 ชิ้น 100 ชิ้น 120 150 หรือ 200 ชิ้น มันอร่อยไหมอะเซอี
มันอร่อยมากอะอร่อยจริงบอกเลยถ้าที่เป็นขนมที่เราได้กินอะเราได้กินอันเดียวคุกกี้
มีคลิป
คุกกี้นางเข้มข้นหนักมากอันเนี้ย
เมื่อวันผิด
มันเข้มข้นมากเลยอะ
ไม่ใช่ว่า
มันเนยแบบถึงมากๆถ้าคนแบบ
เมื่อวานคือวัน เสาร์วันนี้ก็คือวันพุธ
ชอบกินคุกกี้นะจะต้อง love มากๆแต่ถ้าคนไม่ชอบกิน
คุณหมอ
ก็เราว่ามันก็ยังอร่อยเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินคุกกี้มันอร่อยอืม
รีวิวขนมเหนื่อยไหมคะเจ๊ไอ
ไม่เหนื่อยค่ะ
<laughs>
กินไปแค่150ชิ้นก็อิ่มแล้วนะคะอันนึง
คือ 150 ชิ้นนะคะ มันก็จะเป็นชิ้นจิ๋วๆแบบนี้ประมาณนึง แต่เขามีชิ้นใหญ่
เขียว
เมื่อกี้มีคุกกี้เนยใครได้นะ อินได้ใช่ไหม
กินเลย
คุกกี้เนยอร่อย อันนั้นคืออร่อยเป็นอันว่าคลิปนี้ขนมอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
มันได้เป็นถุงเล็กๆ แล้วก็ซ้ำๆกัน เนี่ยหม่าม้าจ่ายไป 500 บาท คุ้มไหมคะ
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้มใช่ไหม เพราะว่าทำไม มันอร่อยไม่ทุกอย่างใช่ไหม ถ้าไม่คิดอะไรเยอะนะคะ มาให้เด็กๆเล่นกันสนุกสนุกมาว่า 500 บาทเนี่ย
เปา
ก็สนุกดี สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
แล้วถ้ามีถุงสุ่มแบบนี้อีกเล่นอีกไหมคะ
ต่อไปค่ะเอาถุงสุ่มเอลซ่า
ถุงสุ่มเอลซ่าอ่ะ ใครมีถุงสุ่มเอลซ่าแท็กมาเลยค่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวจะตามไปซื้อค่ะ
ไม่เอา อย่าเอาถุงสุ่มเนซิโกะ
อ่ะถุงสุ่มเนซึโกะด้วยนะคะ ถ้ามีถุงสุ่มเนซึโกะ ถุงสุ่มเอลซ่า แท็กมาม้ามาค่ะ เดี๋ยวมาม้าซื้อให้ โอเคไหม งั้นคลิปนี้
ต้องลาไปก่อนนะคะ
กับถุงสุ่มอันนี้คุ้มไม่คุ้มบอกอีกทีนึงสิ
กับถุงสุ่มมันคุ้มไม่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 คุ้ม
คุ้มไม่คุ้มบอกอีกทีนึงคุ้มไหมคะ ใจคุ้มไหม
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้มใช่ไหมโอเค ไม่คุ้มค่ะ
นี่มีอันที่หล่นไปสองอันซ้ำๆด้วยนะคะ
บายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายก่อน บายบาย
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ